ประกาศด่วนล่าสุดนะครับลมบนหมุนวนเคลื่อนเข้าไทย 100% ศูนย์กลางเข้าถล่ม 3 ภาคหนักทันที 30 จังหวัด สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับ มาพบกับฝนฟ้าพายุ Channel กันอีกเหมือนเดิม ซึ่งวันนี้นะครับหลายพื้นที่ท้องฟ้าปลอดโปร่งเป็นส่วนใหญ่ คุณอยู่จังหวัดไหนอากาศเป็นอย่างไร ร้อนกันหรือเปล่าหรือว่าอากาศเย็นก็ลองเข้ามาคอมเมนต์กันหน่อยนะครับ ผมเองก็อยากรู้และอย่าลืมฝากทุกคนครับถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์และกดติดตามให้เราด้วย แต่ทว่ามันกลับพลิกตาลปัตรมากกว่านั้นครับ เริ่มตั้งแต่คืนนี้เป็นต้นไป ตัวของความกดอากาศครับ เขาจะไหลเข้ามาอีกครั้งหนึ่ง หลายพื้นที่จะได้รับผลกระทบจากลมบนและความกดอากาศแน่นอนครับ ซึ่งจากโมเดลล่าสุดนะครับนี่คือภาพแผนที่อากาศจากลมระดับบน และเส้นความกดอากาศที่ปกคลุมไทยเราอยู่ เราจะเห็นว่าเส้น 1014 เส้น 1015 เป็นเส้นอากาศเย็นนะครับเข้ามาปกคลุมในพื้นที่ภาคเหนือ พื้นที่ภาคกลางตอนบน และพื้นที่อีสานตอนบน แต่ทุกคนดูตรงนี้ครับ เราสังเกตในพื้นที่ประเทศอินเดียในวงกลมสีเหลือง นี่ก็คือตัวของแอนตี้ไซโคลนิกกำลังแรงจัดๆนะครับ ซึ่งเขาเนี่ยตามหลักนะครับก็จะเป็นตัวที่กดให้อากาศจมตัว และเราดูขอบด้านขวาของตัวแอนตี้ไซโคลนิก เขาเนี่ยกดลมแห้ง ลมเย็นจากพื้นที่หิมาลัยจากเนปาลเข้ามาในพื้นที่ประเทศไทยของเราดูนะครับตามลูกศรสีดำ ซึ่งเราดูจากขอบของมันแล้วปกคลุมถึงภาคใต้เลยทีเดียวครับผลก็คือมันจะดึงความเย็นเข้าปกคลุมไทย แล้วจะดูดความชื้นออกจากไทยนั่นเองครับ ดังนั้นนะครับตั้งแต่ 20 จนถึง 24 ธันวาคมนี้ ไทยเราก็จะได้รับอิทธิพลจากตัวของลมตะวันตกและลมฝ่ายตะวันตกที่มาจากขอบของแอนตี้ไซโคลนิก แต่อันตรายมันอยู่ตรงนี้ครับ เราสังเกตจากเส้นความกดอากาศนะครับในวันนี้วันที่ 20 เราก็จะเห็นได้ว่าตัวของมวลอากาศเย็นยังไม่แรงมาก เส้น 1020 นะครับอยู่ห่างจากพื้นที่ประเทศไทยเรามากๆเลยครับ แต่ต่างกันก็คือตอนเช้าก็จะมีอากาศเย็นหลายพื้นที่หนาวจัดกันเลยทีเดียวครับ พูดแบบเข้าใจง่ายๆเลยก็คือตอนเช้าเย็นตอนกลางวันร้อน แต่ทุกคนดูตรงนี้ครับ เราสังเกตในวันพรุ่งนี้ครับวันที่ 21 ธันวาคม เวลาประมาณตอนเช้าตรู่ก็จะพบเส้น 1020 นะครับ เส้น 1018 เส้น 1015 ขยับเข้ามาปกคลุมในพื้นที่ไทยตอนบน ก็หมายความว่ามวลอากาศเย็นเขาลงมา เมื่อมวลอากาศเย็นลงมาแบบนี้ อย่าลืมนะครับว่าเราได้รับความเย็นจากฮิมาลัยและจากเนปาลอยู่ด้วย ผลก็คือประเทศไทยอากาศก็จะหนาวเย็นในตอนเช้าหลายพื้นที่ รวมถึงพื้นที่ภาคใต้นะครับก็จะมีอากาศเย็นในตอนเช้าได้เหมือนกัน แต่ตอนกลางวันอากาศก็จะกลับมาร้อนแต่ไม่ร้อนมาก และจะมีลมแรงด้วย โดยพื้นที่ภาคเหนือนะครับอุณหภูมิต่ำสุดตั้งแต่วันนี้จนถึง 27 ธันวาคม ก็จะอยู่ประมาณ 11 จนถึง 14 องศาเซลเซียส โดยพื้นที่จังหวัดตาก จังหวัดเชียงใหม่ จังหวัดกำแพงเพชร จังหวัดแม่ฮ่องสอน รวมถึงจังหวัดลำพูน ก็จะมีอากาศหนาวจัดนะครับ ส่วนพื้นที่ภาคกลางกับพื้นที่ด้านตะวันตกของไทย ก็จะมีอากาศเย็นถึงหนาวนะครับ อุณหภูมิต่ำสุด 15 ถึง 22 องศาเซลเซียส ส่วนภาคใต้ตอนบน อุณหภูมิต่ำสุดก็จะอยู่ประมาณ 18 ถึง 23 องศาเซลเซียสนะครับสำหรับพื้นที่อีสาน อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 15 จนถึง 21 องศาเซลเซียส และภาคตะวันออกครับ อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 18 จนถึง 23 องศาเซลเซียส และมีลมแรงบ้างในบางวัน โดยเฉพาะวันที่ 21 จนถึง 23 ครับ สำหรับภาคใต้ตอนล่างฝนตกลดลง และจะมีอากาศเย็นบ้างบางพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุดครับประมาณ 22-25 องศาเซลเซียส สำหรับในส่วนของการเกิดฝนนะครับก็ต้องบอกว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ฝนตกน้อยมากครับอาจจะมีบ้างในพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างประมาณ 10% เท่านั้นส่วนบริเวณอื่นก็แทบจะไม่มีฝนนะครับเหมาะสำหรับการท่องเที่ยวและเดินทางออกจากบ้านนั่นเองครับ ดังนั้นครับในช่วงตั้งแต่วันนี้จนถึง 27 ธันวาคมอุณหภูมิเนี่ยก็จะสวิงแบบจัดๆเลยนะครับตอนเช้าหนาวตอนกลางวันร้อนเสี่ยงต่อโรคทางเดินหายใจโดยเฉพาะเด็กและผู้สูงอายุในภาคเหนือภาคกลางและพื้นที่ด้านตะวันตกของไทยครับ สำหรับบริเวณกรุงเทพและปริมณฑลคนไหนที่อยู่ในพื้นที่คอนโดสูงๆนะครับก็อาจจะได้รับลมหนาวและอุณหภูมิต่ำกว่าพื้นราบอย่างชัดเจนครับ ส่วนภาคใต้ช่วงนี้ก็ต้องเตรียมตัวเดินทางไปเที่ยวกันได้เลยครับเพราะว่ามีโอกาสที่จะได้สัมผัสกับอากาศเย็นในพื้นที่ภาคใต้ตอนบนจนถึงตอนล่างเลยทีเดียวครับและช่วงนี้เป็นช่วงที่ฝนตกลดลงอย่างชัดเจนเหมาะมากๆสำหรับการเที่ยวทะเลและน้ำตกครับ สรุปนะครับว่าตั้งแต่วันนี้จนถึง 27 ธันวาคมเนี่ยฟ้าใสไร้เมฆแดดแรงและอากาศในตอนเช้าก็จะหนาวจัดนะครับ สวัสดีครับ